สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่แบบว่าหลายคนคุ้นเคยกับผลมันดีมากๆเลย แต่ว่าใบเนี่ยอาจจะถูกมองข้ามไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นก็คือใบฝรั่งครับผม ดูเหมือนเป็นแค่ใบไม้ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าภูมิปัญญาไทยเรานี่ใช้ประโยชน์จากมันมานานมากจริง
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลในบทความใบฝรั่งขุมทรัพย์สมุนไพรไทยใกล้ตัวที่เรากำลังดูกันอยู่นี้นะคะ ก็ชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่แค่ความเชื่อนะ แต่มันมีเหตุผลรองรับที่น่าสนใจมากๆเลย
ๆ งั้นเรามาลองดูกันหน่อยครับว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมเขาใช้ใบฝรั่งทำอะไรกันบ้าง และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี่มองเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับ จากบทความที่เรามีอยู่ตรงนี้เลย เริ่มจากภูมิปัญญาไทยก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ในบทความเขาเล่าว่าคนสมัยก่อนเนี่ยใช้ใบฝรั่งแก้ปัญหาได้แบบหลากหลายจริง ๆ ที่เด่นๆ ชัดๆ เลยก็คือเรื่องแก้ท้องเสีย
อ๋อ อันนี้ได้ยินบ่อยค่ะ
ใช่ไหมครับ เอาใบมาต้มน้ำดื่มกัน เขาถึงกับบอกว่าเด็ดจริงเลยนะเรื่องนี้
น้ำต้มบ้วนปาก หรือบางทีก็เคี้ยวใบสดๆเลยก็ได้ค่ะ เพื่อบรรเทาอาการ
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่ดื่มอย่างเดียว แต่ว่าใช้ภายนอกก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า เรื่องกลิ่นปากนี่ก็น่าสนใจนะครับ เขาว่าน้ำต้มใบฝรั่งนี่มันช่วยลดแบคทีเรียได้ด้วยเหรอครับ
ค่ะ ช่วยได้ค่ะ แล้วที่อาจจะแปลกไปอีกนิดนึงก็คือใช้ดับกลิ่นตัว
หืมกลิ่นตัวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างกลิ่นเท้าหรือว่าใต้วงแขนเนี่ย ก็เอาน้ำต้มมาใช้ล้าง หรือบางทีก็เอาไปอาบเลย
โห ไม่ธรรมดา
ถูกต้องค่ะ รวมถึงใช้กับผิวหนังโดยตรงด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีแผล มีผดผื่นอะไรแบบนี้ ก็เอาใบมาตำๆแล้วก็พอกไว้
ครับ
ก็ช่วยเรื่องฆ่าเชื้อลดการอักเสบได้ดีเลยค่ะ อันนี้มันสะท้อนความชาญฉลาดของคนโบราณจริงๆนะคะ ในการสังเกตแล้วก็ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ
ใช่เลยครับ และที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ภูมิปัญญาพวกเนี้ยมันไม่ได้ลอยๆนะครับ พอเรามาดูข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ประกอบเนี่ย ก็พบว่ามีหลายอย่างที่มัน มันสอดคล้องกันจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าต่อๆกันมาเฉย
ใช่ค่ะ คือมีงานวิจัยสมัยใหม่นะคะ ที่เขาศึกษาพวกสารสกัดจากใบฝรั่งเนี่ยเขาพบสารสำคัญหลายตัวเลย อย่างแรกเลยคือกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก
ๆ อืม
เช่นพวกเคอร์ซิทิน แล้วก็ฟลาโวนอยด์ต่างๆอะค่ะ พวกนี้ก็จะช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายเราได้
ครับผม แล้วไอ้เรื่องการต้านแบคทีเรียล่ะครับ ที่เชื่อมโยงกับเรื่องแก้ท้องเสีย หรือปัญหาช่องปากที่ว่าเมื่อกี้เนี้ยมีข้อมูลยืนยันชัดเจนไหมครับ
มีค่ะ พบว่าสารสกัดจากใบฝรั่งเนี่ยมีฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียได้หลายชนิดเลยนะคะ อย่างเช่นอีโคไลแล้วก็ซาโมเนลลาที่มักจะเกี่ยวข้องกับอาการท้องเสีย
โอ้ ตัวร้ายเลย
ใช่ค่ะ หรืออย่าง Staphylococcus aureus ที่เกี่ยวกับปัญหาผิวหนังแล้วก็ช่องปากนะคะ มันก็เลยสมเหตุสมผลกับที่คนโบราณเขาใช้กันมานั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องฆ่าเชื้ออย่างเดียวนะครับ ผมเห็นว่ามีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่ก็น่าสนใจมาก ๆ ด้วย
ถูกต้องค่ะ ยังมีรายงานเรื่องที่ว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยเบาหวานบางกลุ่มได้
ครับ
แล้วก็มีฤทธิ์ลดการอักเสบในร่างกาย แล้วก็บางงานวิจัยนะคะ ก็ชี้ไปถึงการช่วยลดไขมันในเลือดได้ด้วยค่ะ
โห
ถือว่าครอบคลุมหลายด้านสุขภาพมากๆเลยทีเดียว
คือจากแค่ใบไม้ข้างรั้วจริง ๆ นะครับ กลายเป็นว่ามีศักยภาพที่วิทยาศาสตร์ให้ความสนใจขนาดนี้เลย เออ แล้วถ้าเราอยากลองใช้ประโยชน์แบบง่ายๆแหละครับ ตามที่บทความเขาแนะนำเนี่ย มีวิธีไหนบ้างครับ
วิธีที่ง่ายที่สุดเลยที่เขาแนะนำกันก็คือการทำเป็นชาใบฝรั่งครับ
อ๋อ ชาใบฝรั่ง
ใช่ค่ะ ใช้ใบสดสักประมาณ 5-10 ใบ หรือถ้ามีใบแห้งก็ได้นะคะ ล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็อาจจะฉีกๆหรือหั่นเล็กน้อย
ครับ
ต้มกับน้ำประมาณสัก 2 แก้ว พอเดือดปุ๊บก็หรี่ไฟลงหน่อย เคี่ยวต่อไปอีกสัก 5-10 นาที ก็สังเกตดูสีของน้ำเอานะครับ
อืม แล้วตอนดื่มล่ะคะ ดื่มยังไงดี ตอนดื่มก็ดื่มอุ่นๆ ครับ อาจจะเติมน้ำผึ้งหรือมะนาวเล็กน้อยเพื่อรสชาติก็ได้นะ
ค่ะ แต่อาจจะเลี่ยงน้ำตาลจะดีที่สุดนะคะ
ใช่ครับ เลี่ยงน้ำตาลดีที่สุด ดื่มตอนท้องว่างก็ได้ หรือหลังอาหารก็ได้ครับ เขาว่ามันช่วยเรื่องการย่อยอาหารได้ด้วย
อ๋อ ดีเลยค่ะ ฟังดูทำง่ายแล้วก็น่าลองมากๆเลย
ใช่ครับ แต่ว่าแน่นอนถึงมันจะเป็นสมุนไพรธรรมชาติ มันก็คงต้องมีข้อควรระวังเหมือนสมุนไพรอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวาน หรือความดันโลหิตสูง หรือว่าคนที่ทานยาประจำอยู่แล้วเนี่ย ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอเลยค่ะ
ครับผม
เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรกับยาที่ใช้อยู่หรือว่าโรคที่เป็นอยู่นะคะ
แล้วกลุ่มอื่นๆล่ะครับ มีข้อควรระวังเพิ่มเติมไหมครับ อย่างเช่น
ก็อย่างสตรีมีครรภ์หรือว่าคุณแม่ที่ให้นมบุตรอยู่นะคะ อันนี้ก็ควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษ หรืออาจจะเลี่ยงไปก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ครับ
แล้วก็โดยทั่วไปนะคะ ก็ไม่ควรดื่มที่เข้มข้นเกินไป หรือว่าดื่มต่อเนื่องกันนานๆ ทุกวันวันละสัก 1-2 แก้วก็ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะ การใช้อย่างพอเหมาะพอดีนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย
ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าใบฝรั่งนี่ไม่ใช่แค่สมุนไพรแก้ท้องเสียธรรมดาธรรมดาตามที่เคยได้ยินกันมานะครับ แต่เป็นเหมือนของดีใกล้ตัวเรานี่เอง ที่มีประโยชน์หลากหลายกว่าที่เราคิดเยอะเลย แถมยังมีวิทยาศาสตร์มารองรับอีกด้วย
ใช่เลยค่ะ และการที่เราเห็นศักยภาพมากมายในใบฝรั่งแบบนี้นะคะ ก็น่าจะทำให้เราฉุกคิดต่อไปว่า
ครับ
ในบรรดาพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านอื่น ๆ ที่เราเห็นอยู่ทุกวัน หรือที่เราอาจจะมองข้ามมันไปเนี่ย ยังมีชนิดไหนอีกบ้างคะที่อาจจะซ่อนคุณประโยชน์อันน่าทึ่ง รอให้เราไปค้นพบ แล้วก็ทำความเข้าใจศักยภาพของมันอย่างแท้จริง